โอ้ดอกคูณ เฮ้ย
อ้าว ขี่รถเขาไหน
แม่นบ่ ฮอรถเขาบ่น่ะ
แม่นติห้อยรถใหม่ๆนะ อันนี้พามาปราสาทเด้อทุกคนดิ โย นี่ไง ตอนนี้ซอนมาฮอดปราสาทแล้วเด้อทุกคนเนาะสบายดีเด้อสบายทรงผมอีพอปัดลงเนี่ย สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนสวยเออยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน
ลงแล้ว
ตอนนี้เฮาอยู่อัน ปราสาทบ้านโพนทรายบ่
เซ็ง
บ้านนาเซงเนาะ บ้านเจ้าบ่มีบ่แต่เขามาเฮ็ดนำกัน อ๋อบ้านโพนทรายกับบ้านนาเซงเด้ออันนี้เมืองไกสอนพี่น้องซอนสิพาทุกคนมาเบิ่งอัน เขาเอิ้นพิธีโยนไข่เลือกบ่อนอยู่หั่นน่ะเนาะ ข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อข้อยบ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อแต่ว่า มื้อนี้ก็เลยอยากมานำอีพ่อเนาะ นี่ ก็มา ปัดกะเกียมสถานที่ บ่อนสิอันนั้นเนาะ แล้วมาบ่ทันจนเขาเจ้าโยนแล้วซุมเฮาน่ะยังหาเหล้าอยู่ ฮะ เลือกแล้วบ่เฮาหล่นอุตส่าห์อยากมาถ่ายคลิปใดมาบ่ทันซ้ำโยนแล้วแล้ว
โยนสามสี่ตกสามสี่รอบยังบ่แตก
ฮ่า
อ่ะโยนตะกี้ว่าจะเอาไปแปลนบ่แตกโยนมาขึ้นสูงหนึ่ง
บ่เห็นจ้อย เฮาว่าสิมานำอยู่ซุมเจ้าก็อู้ ซุมเฮายังไปซื้อเหล้า อ้าวบอกแล้วว่าให้เอาเหล้ามาแหน่นี่เด้เลือกแล้วเพิ่นอยู่บ่อนนี้เนาะ บ่อนเอาเสียมสับไว้ แน่ ว่าสิพามาเบิ่งพิธีโยนไข่ บ่เห็นจ้อยจนเลือกบ่อนอยู่เรียบร้อยแล้วก็ทางแล้วเนาะ ผู้บ่อนเสียมนะพอแล้วจนโยนแล้วเฮาคิดแหละ
จื้อบ่จื้อบ่แม่เจ้านี่
อยู่ว่างเลย
นี่รักมันหัก
เด็กที่แม่นบนนี้มัน
รักมันหักนะ
หึ
คอยมาส่งสการคอยเบิ่งอยู่
ตอนเนี้ย
มันหัก ของแนวบ่ได้ใส่เหล็กอย่างที่ที่นั่นละกับ หกสิบแปดปี
แม่นมาตัวมันหักนี่
อ๋ออันนี้ของย่าบ่
มันหักกับปลาโหลดบ่ตอมเนาะ
ตัวเห็นคือใส่
ซื้อฮักเด้พอ
เออซื้อฮักออกแล้ว
ซื้อน่ะอยู่เทิงแต่ว่าฮักลงมาแล้ว
เออ
อันนั้นนะบนเนี่ย ลูกอยู่หั่น แม่อยู่นี่ นี่ นี่ อ้ายเราว่าโยนสามสี่เทื่อ บ่แตก <laughs> เคยคิดว่าแล้วเขาต้องหอดแล้วเขาต้องโยนโลดข่อยยังวะ เดปะสะ ตอนนี้แขกคนกำลังมาเนาะแต่ว่าคนหา เอทุกคนมื้อนี้มารับแขกอยู่ทางหน้าเด้อเนาะพอเวียกทางหลังนี่เฮ็ดแล้วเบิดแล้วอาหารการกินก็เลยได้มานั่นทางหน้านี่ อันนี้
ประเทศ
ร้านตำบักหุ่ง เผ็ดไหม ตอนนี้คือแขกคนกำลังมาเนาะ พอดีมาเพลแล้วแล้วก็เอาลงป่าเลยมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ บรรยากาศอยู่หน้าบ้าน ก็ประมาณนี้ ว้าว
อร่อยไหม
บอกเลยว่าแสบใสแท้ ตาแสบ
แซ่บอะไรนะจ๊ะ ยันแต่บ่แซ่บ
เสียดายแต่บ่มีเม็ดกระถินเฮาเนาะ เบิดแล้วเบิดเลยมื้อวานนี้ เอาไปโต๊ะใดนี่ นี่ทางหลังเฮานี่ แหม ติ อันนี้ทีมงานอันเจ้าของโลงศพบริการหั้นนะทุกคนเนาะ เด้ อันนี้สิเป็นกาแฟนมและก็น้ำกระเจี๊ยบเนาะทุกคนเพราะว่าเวลาแขกคนมาก็คือย่อทั้งน้ำกระเจี๊ยบ กาแฟนมแล้วแต่ว่าไผสิกินหยังแล้วก็มีทั้งน้ำเปล่ามีในอันนี้นำเนาะ ก็มีตำบักหุ่ง ถ่ายตั้งแต่เช้าพุ่นเด้อค่ะบ่ได้จบ
จะให้เห็นทางหลังเด้อ
นางวันบังกับมดอ่ะ
ยิ้มสวยๆแน่นะคะ
ตำบักหุ่งขายดีแฮงเค็มเค็ม
ปิดบางอย่างเป็นยูทูบเบอร์จังเลย แล้วคนไหนสิดัง จะได้เขาสิแซ่ไปอีกข้างหลังอ่ะมันบ่เห็น
ก็ทางกระนั่งเด้อจ้าทางหลังนั่งบ่ลุกจ้า
ทั้งทั้งหลังนะคะก็นางแต่นางโบลุก
ใส่ดิบคลิปให้บ่
เฮ้ยยังมีอยู่ในคลิปนางกระซ่ามาบาดช่องเก่า ที่มาใช้เบิ่งมาได้ว่าแบบนั้น
ยังเคยเห็นสภาพอยู่เด้อ
อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ
ปลาแดกปลาแดก
เอาเอาตักไว้ เธออย่าเยอะ
ใส่ร้ายบ่ได้เด้
ปลาแดกอันภาษาไทยว่ายังไงเลย
ปลาร้า
มาหุ่งได้ว่าได้ได้มาหุ่งนะ
มะละกอ
มะละกอ
น้ำตาลเลยจ้ะ
กับน้ำตาลตัวเนาะ
มันจะแป้งนัวละผงนัวผงวิเศษ
น้ำอ้อย
ผงชูรส
เออผงชูรสอ่ะ
ชิมชิมชิม
ชิมชิม
อืมยังบ่ทันได้เปื่อยอยู่
ไปได้เลย <laughs> ว่าอยากว่าว
ตัวกัดยำมาทายเอาหนาเท่าไหร่เฮ้ย
เอาผู้ชิมเนาะ
ตั้มหูบ่ได้เข้มหูตั้มหูอย่าเข้มได้ปุ่นเนี่ย
เป็นไงเฮ้ยทางหลัง เบิดเบิด
น้ำมันอื่นก็บ่กินได้กินน้ำแดง
สิกินอยู่ใช้เนี่ย
ยืนกินนี่แล้ว
กินกินอยู่นี่เลย
ไอ้นักการ
ได้บ่เฮ้ย
กำลังเขื่อนศพเนาะ บวชขาวเด้อจ้า บวชบวชขาวได้สี่คนเนาะ แต่กี้พ่อสอนว่าสิบวชแต่ว่าเป็นอ้ายแล้วบวชบ่ได้เนาะบวชนำน้องบ่ได้อยู่พี่ฮะ มีแต่น้องบวชนำอ้ายบ่แม่นบ่เคยเดะ แต่ว่าแถวอัน
แม่นละอ้ายบัวน้ำน้องก็ได้
อืม แต่ว่าเป็นอัน
เป็นน้องละบัวน้ำได้
เป็นหลานเป็นหยังหาบวชนำได้เนาะ ก็เลยสอนบวชอีพ่อบ่ได้บวชเนาะก็มีแต่บวชขาวบ่ได้มีบวชพระบวชตัวบ่มี รถศพทางหลัง เด้ มาฮอดป่าแล้ว
ไปแต่งขาวเลยเบาะขอเพียง ไปแต่งเลยได้ลูกเฮานะ เอาให้นั่งโค้งเอาไปนะเอาเอามาเอามาอ่างแก้นะมา
โอ้
โค้ง เอาหน้าสามแก้
ทั้งทูบทั้งหูป ป้าแม่
อันนี้ด้วยค่ะ
พอซ่อนเป็นคนแต่งพระเพนเขาต้องมาแต่งอยู่นี่นำเนาะ
บ่มาพี่จนเพิ่งมีแล้วเอาพี่ มาเฮ็ดน้ำอันนั้นเด้น้ำมันขัดแก้วนะ
ไป อันนี้บอนหญ้าเนาะเราเลือกบอนนี่ เพราะว่าเขาเจ้าโยนไข่สามสี่เถื่อ
แกะลงตั้งสองอันที่เขามันหาเอาขวดน้อยมา
ไข่ออกหน่อยหนึ่งให้มาเห็นชุมเฮานี่ โอเคตั้งตั้ง
ปงลงแล้วบ่ใครละปงบ่ เออปงลงนี่ที่ของเขาเนี่ยเออเออเออ สามบ่หรือสอง สองมันน้อย หน่อยล้างมือล้างตีนเพิ่นเด้เพิ่นเหาะเพิ่นแหงเพิ่นมาล้างมือล้างตีน
แม่นี่ใส่ทางไหนทาง
นี่ปงลงนี่แหละ เอาถ้วยได้จ้ะ ตัวอยู่นั่นแหละเจ็บตัวนี้เอามาใหม่นะ หน่อยนะจกออกซะตัวมันเปื้อนเนี่ยเอาตัวนี้มาใส่จกเออจกขาวเนี่ยออกจกปงลงหลุมก็ได้ เอาตัวนี้ ใครบ่หรือบ่ใคร ใครนั่นแหละ ปงเลยบ่ อืม ปง
อ่ะมาแล้วเด้อ ถ่ายบ่
อืม
ถ่ายไปทางพี่ถ่ายไปทางพี่
หัวลงใจจ้ะ หัวลงใจหัวไปทางนี้เลยบ่ หัวทางตะวันตกใช้เบื้องหัวทางใด ตามเลยตามก่อนตามก่อน อ่าหนึ่งสามเดือนเด้อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเอาทางใดหัว
เก็บยัง เมื่อกี้จะเรียกมันก็เก็บ เอาแล้วไปหาร้อยไปพัน
บ่แม่ขาวแม่ขาวเพิ่นบ่ให้เก็บ
เก็บบ่ได้
เออยาก
แม่ขาวบ่ได้เพิ่นไปดูโอ้ยทั้งบนบ่บ่ให้แม่
โอ้ยเบิดแล้วเฮ้ยอะไรไปเลย โอเคก็ได้พุ่งไปแล้วพุ่ง
ตีมันกอตีกอตี
เออยกขึ้นยกขึ้น
ยกแน่ยกแน่
โอ้มาคนเดียว
สี่นี่หายักษ์
ยา
เอาไปนั่นแหละ เอิ้นใช่
อืม อยู่มันเอาพี่อีก มันเอาพี่อีกมาอีกเออมาอีกมาอีก เออ
ให้อีพ่อล้างบ่
ไหน
เพราะ
ไป
อุ้ย
มาเลยหำ
อันนี้ล้างนะศพ
ไปเลยเออ
อืมเนี่ยมันแหละ
พ่อล้างเนาะ
ไปอีก
เออได้
ไปเลยไปลูก
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
พาเอาขึ้นต้นตั้งหาก
ตาเด้อตามเด้อตามเด้อ
คอยเด้อ
เออบ่หาไปลูกหลานขอโทษขออภัยเด้อ
เยอะเยอะเยอะ
คอย
พระองค์หรือว่าท่านเสือ รัตนาวงศาในมื้อนี้ก็แม่นให้พากันเข้ามาเอาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปวางตามลำดับเลยนะภายนอก เอาจังซั่นแล้วเนาะข้าพเจ้าเองก็ขอถือโอกาสนี้ตางหน้าให้ทางเจ้าภาพขอตางในทางครอบครัว ลูกหลานและญาติพี่น้องของท่านเทพวงศ์หรือว่าท่านเสือรัตนวงศาก็ขอแสดงความหูบุญคุณขอขอบอกขอบใจ นำบรรดาแขกผู้ทุกท่าน
เออเสือเอ้ยไปเกิดดีเป็นสุขเด้อขึ้น
ที่
ขอให้
สวรรค์
ได้เสีย
ไปสู่
ชั้นฟ้าเด้
สละเวลาอัน
ภพภูมิที่ดีเด้
อเจ้าฮ้อนเจ้าเดือดเด้อนางสามแก้ว
มีค่ามาร่วม
อเนาะ
ในงานฌาปนกิจศพของท่านเสือรัตนวงศาในมื้อนี้
เด้อมาให้เจ้าเด้อคุณเทพ ไปเกิดดี
และก็ขอขอบคุณขอบใจนำบรรดาแขกทุกท่านหนึ่ง
คนก็ถือว่ามาหลายพอสมควรเนาะ
ที่ท่านนั้นได้ให้ความอบอุ่นอุ้มชูช่วยเหลือเบิ่งแยงงานทุกทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นทางด้านวัตถุเงินคำเพื่อให้การต่างที่พวกท่านนั้นได้มาประกอบส่วนช่วยเหลือนำเจ้าภาพแต่สุขภาพเข้มแข็งมีอายุมั่นขวัญยืนอาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุก
บ่ได้มันเสียคืนบ่บ่ได้มันเสียคืนบ่